สวัสดีค่ะ ปีใหม่น้องๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ ยายก็จะเปิดช่องใหม่เนาะฝากติดตามและฝากกดติดตามและฝากไลค์ฝากแชร์ช่องใหม่ยายด้วยนะคะ ช่วงโควิดไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็นี่แหละ ลองมาทำ YouTube ดู ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ มาวันนี้ยายมาตำ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ไม่เคยทำนะคะ แต่ก็อร่อยทำครั้งแรกก็อร่อยมากเลยมากินด้วยกันนะคะ เอามะเขือเทศลูกเล็กๆ กรอบมากเลยค่ะอร่อยมากเลย ผักมันก็เหี่ยวละ ตลาดไปตรงปิด ไปตรงเวลาโควิดหนักเลยช่วงนี้ไม่มีรถเลยค่ะ จะกระดิกตัวไปไหนไม่ได้แล้วค่ะอยู่ตรง อร่อยมากแต่เผ็ดไปหน่อย ยายคนไม่กินเผ็ด เส้นลูกเล็กกรอบมาก อร่อย ยายลองทำคลิปแรกแล้วยายไม่ทำยาวลองทำสั้นๆดูก่อนเนาะ ขอกำลังใจให้ยายด้วยนะไปทำคลิปต่อไป หมดแล้วค่ะทุกคน <laughs> อร่อยมากหมดเลย วันนี้มีคลิปสั้นๆเนาะ ไม่ได้เพิ่งหัดทำ ผิดพลาดกันใดยายต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ เป็นคลิปแรกของยายจริงๆยายไม่เคยทำ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง Yookaew family ด้วยนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจยายต่อไปคลิปต่อไปยายทำอะไรก็มาติดตามดูกันนะคะ ว่ายายทำอะไรกินต่อไปสวัสดีค่ะวันนี้บ๊ายบายขอบคุณนะคะ